My God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I, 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 I like your style. Ooh, you make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. Oh. Dance for me, dance for me, dance for me, oh. Never seen anybody do that thing you do before. Move for me, move for me, move for me, move for me.
สุดยอดครับ
Dance for me, dance for me, dance for me, oh. Never seen anybody do that thing you do before. Move for me, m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 ove for me.
ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วัน ครับ วันนี้มาพบกับรายการ CAD วันละคลิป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 นะครับสำหรับ episode นี้นะครับเป็น episode ที่เจ็ดแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาพบกับน้องไหมนะครับที่มา แนะนำในเรื่องของเทคนิคของการใช้งานนะครับ วันนี้น้องไหมมา แปลกนะครับ มากลมเลย <laughs> นะครับแนะนำตัวหน่อยครับน้องไหม อ่าวันนี้
ก็ เรียก ชื่อใหม่เนาะ ชื่อเล่นนะคะเป็น Medical Support นะคะ โปรแกรม GstarCAD แล้วก็วันนี้นะคะเราก็จะมาดูในเรื่องของตัวหัวข้อนะคะหัวข้อที่ขึ้นชื่อก็คือจบงานกับการตั้งค่าเส้นแบบสวยๆนะคะหรือว่าตั้งค่าในเรื่องของตัว
อ่า อืม
Plot Style นั่นเอง
ครับผมอ๋อนี่คือคือถ้า อ่า อ่าของ ของน้องไหมนะครับอาจจะได้ยินเสียงชัดไหมครับ อ๋อเดี๋ยวเราปรับปรับเสียงน้องไหมให้ให้ให้ชัดหน่อยใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวลองปรับเสียงนิดนึงนะครับ อ่าก็คือน้องไหมเขาจะมา
ไหมเปิดไมค์ยัง
อ่าแนะนำนะครับในเรื่องของ อ่าตัว อ่าการจบงานนะครับกับการตั้งค่า Plot แบบสวยๆนะครับโดยใช้ Plot Style นะครับอ่าน้องไหมอยู่ไหมครับ
ไมค์เปิดไมค์ยัง เปิดไมค์ยังครับ
เปิดแล้ว
ยังไม่เปิด
อ่า ไมค์อยู่ด้านล่างครับตรงหน้าจอหน้าจอ อ่า อ่าครับ ตรงหน้าจอด้านล่างจะมีไมค์อยู่นะครับอันนี้ก็
เปิดแล้วเปิดแล้ว
โอเคน้องไหมมาแล้วน้องไหมมาแล้วนะครับ อ่าวันนี้มาพบกับน้องไหมนะครับ อ่าน้องไหมวันนี้มีอะไรบ้างครับผม
อ๋อก็จะมีอ่าก่อนจบงานนะคะ เราก็ต้องมีในเรื่องของการทำพวก grid เสานะคะ ทีนี้เราจะมาดูเรื่อง grid เสาก็จะเป็นในเรื่องของตัวที่มันอยู่ในแท็บเมนูเอ่อ AppliCAD Menu นะคะ อันนี้จะเป็น
ครับผม
เพิ่มจากตัว GstarCAD นะคะ
โอเคครับ
มันจะเป็น grid แล้วก็บอกในส่วนของเรื่องรายละเอียดพื้นต่างๆนะคะ ทีนี้เราจะใช้บล็อกในการบอกรายละเอียดนะคะ
อืม โอเคครับ
แล้วก็ การ Plot นะคะ เราก็จะมาเอ่อเขาเรียกว่าบอกตั้งแต่เริ่มต้นของการตั้งค่า Plot เลยนะคะ
โอเคครับก็เดี๋ยววันนี้มาดูเทคนิคของน้องไหมกันนะครับว่าอ่าทำยังไงกันนะครับอ่ะไหมเริ่มเลยครับผม
โอเค ก็ก่อนที่เราจะ นำแบบของเราไป Plot นะคะ เราก็ต้องใส่ในส่วนของตัว grid เสาก่อน
อ่าเดี๋ยว
นะคะ
แชร์หน้าจอนิดนึงครับ อ่าเดี๋ยวให้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไหมแชร์หน้าจอนิดนึงนะครับอ่า น่าจะเห็นหน้าจอแล้วนะครับ
โอเค
โอเค อ่าโอเคตอนนี้เห็นหน้าจอแล้วครับอ่าลอง
เห็นไหม
อ่าเห็นแล้วครับ
โอเคค่ะ อ่ะทีนี้ ที่เราจะใช้ในเรื่องของการบอก grid เสาอะนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัว AppliCAD Menu นะคะ AppliCAD ตัวเอ่อ AppliCAD Menu ตัวนี้นะคะ ก็จะมีในเรื่องของตัว Tool Grid ต่างๆให้นะคะ ก็จะเป็น grid ตัวเลือกให้ผู้ใช้งานได้เลือกใช้งานกันนะคะ
อ๋อ
ก็จะมีตัวจะสามารถคลิกเลือกใช้งานในนี้ได้เลยนะคะ
โอเค โอเคครับ
แต่ในส่วน ในส่วนที่เราจะมาแนะนำในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของตัว Auto Grid อ่า Auto Grid ก็คือตัวนี้
อ่า ครับอย่างที่เราได้คุยไปเมื่อวานนะครับก็คือทางทางเรา AppliCAD นะครับได้ ทำในส่วนของ AppliCAD Menu เพิ่มเติมเข้ามานะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้น้องใหม่ก็จะมา present ตรงนี้ให้ทุกคนฟังด้วยว่า AutoLISP พิเศษตรงนี้ที่ทำเรื่อง grid เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างเนาะโอเคต่อเลยครับไหม
ในใน ในส่วนของ tool AutoLISP นะคะ อย่างแรกเลยก็คือที่เราต้องใช้งานหรือว่ามีก่อนเนี่ย ก็จะเป็นในเรื่องของตัวเส้นที่เป็นระยะของ grid เสาแบบนี้นะคะ
ครับผม
ทั้งแนวตั้งและแนวนอนเลย
อ่าครับ
เสร็จแล้ววิธีการใช้งานนะคะของตัว grid ตัวนี้ก็คือคลิกเข้าไปใน tool Auto Grid ได้เลย
อ่าครับ
จากนั้นตัว cursor mouse เนี่ยมันก็จะมีเขียนบอกว่าต้องการที่จะเขียน grid เป็นลักษณะแบบไหน นะคะ จะเป็นแบบ number ก็ได้ หรือเป็นแบบ character character ก็คือเป็นแบบ A B C D อย่างเงี้ยค่ะก็สามารถ
อ๋อเป็นตัวอักษรก็ได้
ได้
อ่าครับ
อ่ะทีนี้แนวนอน ของไหมเนี่ยไหมจะเลือกเป็น number นะคะ
อ่าเป็นหมายเลขเป็น number
ใช่เป็นหมายเลข
ครับ
ก็สามารถพิมพ์ตัว M แล้วก็เอ้ยพิมพ์ตัว N นะคะ แล้วก็ enter ได้เลย
อ่า ครับ
เสร็จแล้วคลิกนะคะ เราจะคลิกครอบ grid เสาทีเดียวเลยก็ได้ เป็นลักษณะแบบ
อืมครับ
หรือว่าจะเลือกทีละ grid ก็ได้
อืมครับ
เลือกใช้งานได้เลยนะคะเสร็จแล้วคลิกครอบเสร็จปุ๊บไหมก็กด
ครับ
enter หนึ่งครั้ง
ครับ อ๋ออันนี้มันคือ dimension อ๋อพร้อมกับ
ใช่พร้อม dimension
เอาอย่างนี้ก็สะดวกสิครับเราไม่ต้องมานั่งบอกทีละค่า
ใช่ค่ะ ก็คือสามารถคลิกครอบมันก็จะบอกในเรื่องของตัว dimension แล้วก็ grid ได้เลยนะคะ
โอเค work work ครับ work โอ้สุดยอดอ่ะ
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเอ่อ character นะคะ แล้วก็จะพิมพ์ตัว C แล้วก็ enter
ครับ
อย่างที่บอกเราจะคลิกนะคะทีละ grid แบบนี้ก็ได้
อ๋อคือจะคลิกเลือกอ่าคลิกเลือกทีละทีละ grid ก็ได้หรือว่าจะคลุมทั้งหมดก็ได้
ใช่ค่ะ
อ่า
แต่ลักษณะการเลือกนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราจะเอาตัว A อยู่ข้างหน้า ให้เราเลือก grid แรกตรงนี้นะคะ
อ๋อเรียงลำดับ
ใช่ เป็นเรียงลำดับไปเลยนะคะแล้วก็กด
อืม
enter อีกหนึ่งครั้ง
โอเค โอเครวดเร็วมากครับสำหรับคำสั่ง grid เนาะ นะครับ auto grid นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ เป็นตัวนี้นะคะ
โอเค
ทีนี้เราก็จะได้ grid ทั้งด้านบนด้านล่างนะคะ แต่ถ้าด้านล่างเราไม่ใช้เราสามารถคลิกอ่ะคลิกครอบแล้วปิดไปได้เลย เพราะว่าตัวนี้จะไม่ใช่บล็อกนะคะ มันจะแยกออกมา
อืมครับ
ถ้าเราไม่ใช้ก็กด delete ทิ้งไป
โอเคลบได้นะครับไม่ได้ล็อกไว้นะครับ
ใช่
โอเค
ค่ะ ทีนี้เป็นในเรื่องของ grid เสาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตรงแปลนนี้เราต้องการที่จะใส่ในเรื่องของตัวลักษณะพื้นหรือว่าความสูงของพื้นนะคะ
ครับ ครับ
จาก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะคะ ความสูงตรงนี้มาเท่าไหร่ ทีนี้ไหมทำเป็นบล็อกเอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าการเลือกใช้บล็อกของตัวความสูงพื้นเนี่ยเอามาใช้ในหน้า drawing นะคะ จะใช้ยังไงได้บ้าง
ครับ
ทีนี้ใหม่จะเลือกใช้ในส่วนของตัว block break นะคะ คลิกเข้าไปเลย
อ่า
จากนั้นนะคะใหม่ก็เลือกใช้บล็อกนะคะที่เรามีการสร้างเอาไว้แล้ว อย่างอันนี้เป็นพื้นกระเบื้องนะคะ ก็คือพื้นของ
ครับ
ห้องด้านในตัวนี้ นะคะก็คลิกเข้าไปเป็นพื้นกระเบื้องนะคะ
อืม ครับ
จากนั้นนะคะเลือกไว้เอา นะคะ แล้วก็ insert ได้เลย
ครับ อันนี้คือเราจะใส่วัตถุเข้าไปแล้วก็ให้มันซ่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นลักษณะการทับพื้นหลังเอาไว้ให้เราแบบนี้นะคะ
โอเค อ๋อโอเค แต่ว่าข้างหลังมันยังไม่ได้ไม่ได้ถูกลบใช่ไหมครับแค่ซ่อนไว้เฉย
ใช่ค่ะ แค่บังแค่บังไว้เฉยๆ
ๆอ่าโอเค
ตรงนี้ก็จะสะดวกหน่อย เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยที่จะใช้กันก็คือจะเป็นคำสั่งเขาเรียกว่าอะไรเอ่อ attribute box
อ่าครับ
เสร็จแล้วถึงมาลบวัตถุพื้นด้านหลัง
อืม
แต่ตอนนี้ก็คือใช้ attribute box ได้นะคะ แล้วก็มาใช้ตรงคำสั่ง block break ก็ได้เหมือนกัน
โอเคครับ
ค่ะ มันก็จะทับวัตถุให้เลยนะคะ
อันนี้ก็สะดวกขึ้นไม่ต้องมานั่งลบเองโอเคครับ
ทีนี้เราได้พื้นกระเบื้องเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เราจะใส่พื้นไม้ระแนงนะคะ
อ่าครับ
แล้วก็ใส่เข้าไปเลย
อ่าลักษณะเดียวกับการใส่บล็อกเมื่อสักครู่นะครับ
ใช่ค่ะ เป็นพื้นไม้เหมือนกัน
โอเค
นะคะ ไว้เอาแล้วก็ insert ทีนี้ในกรณีที่เราจะมีการกลับวัตถุหรือว่าวางองศาที่ต่างกันนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถคลิกแล้วก็กรอกรายละเอียดองศาได้เลย
อ่า
นะคะ
โอเคครับก็คือกำหนดองศาเองได้เนาะ
ใช่ แต่ที่นี่หมายจะวางเป็น
ครับ
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะคะ ก็คือองศาศูนย์นั่นเอง หมายก็จะไม่มีเลือกนะ
ครับ
อ่ะ แล้วก็ insert ได้เลยนะคะ จากนั้นก็กด
อ่าบางคนบอกว่าบางห้องต้องโนเทตตามพื้นที่ต่างๆก็ปรับเป็นเก้าสิบเป็น สองร้อยเจ็ดสิบแล้วแต่นะครับอันนี้
ใช่ค่ะ อันนี้ก็สามารถทำได้ นอกจากบล็อกที่เป็นบอกลักษณะพื้นแล้วนะคะ พวกบล็อกที่เป็นลักษณะประตูหน้าต่างก็สามารถ ใช้คำสั่งนี้ได้เหมือนกันนะคะ มันก็จะทับในส่วนของตัวรายละเอียด อิฐ
อืม
ด้านหลังให้เราเลย
โอเคครับอ๋อลายอิฐเนาะ
ลายอิฐ นี่ก็จะ บังให้นะคะ
ครับ
อ่ะ
โอเค
รายละเอียดเราบอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็คือรายละเอียดตัวอาคารกริดเสานะคะ ตรงนี้เราบอกเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการตั้งค่า Plot กัน
โอเคครับจะ Plot ยังไงให้มันสวยใช่ไหมครับเดี๋ยวมาดูวิธีการตั้งค่ากัน
ใช่ อ่ะ หลายๆท่านนะคะ ยังไม่รู้ในเรื่องของตัวการตั้งค่า Plot นะคะ หรือว่าหลายๆท่านอาจจะเอา plot style ตัวเดิมที่มีอยู่แล้วมาใช้งานกลับซ้ำๆนะคะ
ครับ
เวลาที่เรามีการเขียนใหม่อย่างเงี้ย เราก็ไม่สามารถตั้งค่าอะไรได้ แต่ทีเนี้ยหมายจะบอกในส่วนของตัวการตั้งค่า Plot ต่างๆให้นะคะ ว่ามีการตั้งค่าอะไรยังไงได้บ้างเนาะ โอเค เราก็เข้าไปที่คำสั่ง plot ได้เลยนะคะ จะเข้าไปที่ปุ่ม start แล้วก็เข้าไปที่ plot ตัวนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะถนัดเป็นคีย์ลัดก็สามารถกด Ctrl P ได้เลยนะคะ
โอเคครับก็สะดวกก็เหมือนใช้คำสั่ง plot ธรรมดาแหละนะครับแล้วก็เข้าไปตั้งค่า
ใช่
plot ด้านใน
ใช่ค่ะ
นะครับโอเค
อ่ะ
ยังไงต่อดีครับ
เสร็จ อ่ะ เสร็จแล้วทีนี้เรามาเลือกในเรื่องของตัว Plotter นะคะ
อืม
Plotter อ่ะที่เราใช้งานเป็นประจำหรือว่าใช้งานในส่วนของตัวสมมติว่าเรามีเครื่องพลอตอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะเข้าให้อัตโนมัตินะคะตัวนี้
ครับ อืม
แต่ทีนี้เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นตัว ดี ดับเบิลยู จี to พี ดี เอฟ นะคะ อันนี้จะเป็น ดี ดับเบิลยู จี ที่มาจากตัว GstarCAD เลย
ครับ
ก็คลิกเลือกใช้งานต่อนะคะ
โอเค
จากนั้นนะคะจะมาดูในส่วนของตัว
ขอบเขต
paper
อ่าขอบเขตกันอ่าขนาด
อ่ะ
paper ขนาดกระดาษ
ใช่ค่ะ อันนี้มันก็สามารถเลือกได้เช่นเดียวกันนะคะอ่าถ้าเป็นเด็กอะไรเงี้ยก็จะเลือกในส่วนของตัว เอ สอง เอ หนึ่ง เอ ศูนย์ ก็จะเป็นหน้ากระดาษที่เราใช้กันประจำเนาะ
อ๋อ ครับอันนี้มี standard มาให้ครบเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีทั้งมาตรฐาน ไอ เอส โอ นะคะ
ครับโอเค
ก็เลือกตามนี้ได้เลยค่ะแล้วก็สามารถดูความกว้างทางด้านหลังนะคะ จะมีหน่วยให้เราได้วัด
โอเคครับ อืมขนาดกระดาษก็เยอะเหมือนกันนะดูท่าทาง ไอ เอสโอ
ใช่
นะครับ เอ ศูนย์ ถึง เอ สี่ มีหมดนะครับ
ใช่ค่ะ
เอ เอ็น เอส ไอ อ่าตัว Standard นะครับ พวกนี้ก็มีนะครับ
อ่ะ
โอเค
เสร็จแล้วมันก็เลือกมาสักอันหนึ่งก่อนเนาะอ่ะ
อ่าครับ
เอ สาม นะคะ จากนั้นนะคะเราเลือกที่ Windows นะคะ จากนั้นคลิกครอบวัตถุก่อน
อ่าก็เลือกคลุมทั้งหมดนะครับ
ใช่
อ่าโอเค
ทั้งหมด เราก็จะมี Center นะคะ ให้เราคลิกที่ Center เพื่อที่วัตถุที่เราเลือกเนี่ย มันจะได้อยู่ตรงกลางของกระดาษ
อืมครับ
อ่ะแล้วก็ preview ดูก่อน
อ่าโอเค
เป็นลักษณะนี้ แต่ถ้าใครยังไม่ตั้งในส่วนของตัว
ครับ
Plotter นะคะ มันจะเป็นลักษณะสีก่อนนะคะ มันจะไม่ใช่ขาวดำนะ อันนี้หมายมีการตั้งค่าประมาณหนึ่งไว้แล้วนะคะ
อืมครับ ถ้าเราจะไปตั้งค่าน้ำหนักสีหรือว่าอ่าน้ำหนักเส้นเนี่ย แนะนำให้ไปตั้งตรงไหนครับ
มันจะมี tool ที่ชื่อว่าเอ่อ Plot Style Table นะคะ ก็คือตัวนี้
อืมเพราะ style table
ใช่ค่ะ
ครับ
ทีนี้เราจะมาตั้งค่ากันก่อนนะคะ ในส่วนการตั้งค่าเนี่ยให้เราคลิกตรงหัวลูกศรตรงนี้ก่อนนะคะ เพื่อที่คือแต่เดิมเนี่ยตัว GstarCAD เนี่ยมันก็จะมีพล็อต ให้เรามาประมาณหนึ่ง นะคะ ถ้าเราจะพล็อตขาวดำเราก็จะเลือกในส่วนของตัว
ครับ
monochrome ได้เลยนะคะ อันนี้จะพล็อตขาวดำให้หมด
อืมครับ
แต่ถ้าพล็อตเป็นสีนะคะ เราก็สามารถเลือกตัวอื่นได้เช่นเดียวกัน
โอเคครับ
แต่ทีนี้หมายจะมาตั้งค่านะคะ new ขึ้นมาใหม่เลย
อ๋อคือ new เลยเริ่มต้นตั้งค่าเริ่มต้นเป็นค่าแรกเลย
ใช่ค่ะคือตั้งค่า
โอเคครับ
เออใหม่ก็เข้าไปในส่วนของตัวคำสั่ง new
ครับ
นะคะ แล้วก็เลือกเอ่อ new plot style นะคะ
อือฮึครับ
คลิกเลือกอันแรกเลย แล้วก็กด next ไป จากนั้นนะคะตัว plot style เขาก็จะให้เราตั้งชื่อนะคะอ่ะก็อาจจะตั้งชื่อเป็นเอ่ออันนี้ก็เป็นชื่อใหม่เลยละกันนะคะอ่ะเสร็จแล้วก็ next ไปได้เลยนะคะ
อือฮึครับ
ตรงนี้เราสามารถที่จะปรับในส่วนของตัวลักษณะเส้นตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวขออนุญาตเป็น finish ไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะได้ดูในเรื่องของตัวความแตกต่างด้วย
อ่า ครับผม
โอเค ทีนี้ใหม่ก็จะได้ในส่วนของตัว plot style table แล้ว ก็จะเป็นชื่อไหมแล้วก็ .ctb
อืมครับ
อ่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวใหม่ลอง Windows คลิกครอบก่อนนะคะ
อ่าลองลองครอบ preview ดูสักหนึ่งรอบครับ
ลักษณะ
อ่า
รีวิวครั้งแรกมันจะเป็นลักษณะสีแบบนี้ทั้งหมดเลย
ครับ
นะคะไม่ใช่ขาวดำเพราะฉะนั้นถ้าเวลาเราเอาแบบตัวเนี้ยส่งออกไปก็จะดูยากนิดนึงเพราะว่าสีค่อนข้างเยอะนะ
อืม ครับผมแสดงว่าอันนี้สีคือพื้นฐานเลยตอนที่ยังไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลยใช่ไหมครับไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่
โอเคครับอ่ะแล้วเรามาตั้งค่ายังไงดี
อ่ะในส่วนของการตั้งค่านะคะ ให้คลิกทางด้านหลังมันจะมีรูปพลอตเตอร์นะคะ
ครับ อ๋อเป็นตั้งค่าได้
ใช่ตั้งค่าได้
โอเคครับ
ในลักษณะที่เราจะปริ้นทั้งหมดเป็นสีดำอะนะคะ ให้เราคลิกเลือกทั้งหมดก่อน
อืม อ่าคือคลิกเลือกตั้งแต่สีแรกจนถึงสีสุดท้ายเลย นะครับ
ใช่ค่ะ ให้มันเป็นลักษณะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ทั้งหมด
โอเคครับอย่าลืมกดชิปนะครับเวลาเวลาเลือกนะครับเพื่อนๆกดชิปแล้วก็อ่าคลิกจากอันแรกมาถึงอันสุดท้ายได้เลยนะครับมันก็จะเลือกให้ทั้งหมดนะครับ
นะคะ ใช่ค่ะ แล้วก็เปลี่ยน use object color นะคะ ให้เป็นสีดำ
อ่าโอเคง่ายมากโอ้โหแต่ว่าคลิกไม่กี่ทีเราก็ปรับเส้นเป็นสีดำทั้งหมดได้แล้ว
อ่ะใช่ค่ะ
โอเคครับ
เสร็จแล้วก็กด save and close ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าไอ้ทั้งหมดที่เราเลือกเนี่ยมันเป็นสีดำ
โอเคโอ้ ง่ายมาก
เป็นลักษณะ ใช่
ใช่ครับ
ทีนี้ มันจะเป็นสีเขาเรียกว่าอะไรอะลักษณะเส้นมันจะเท่ากันหมดนะคะ
ครับ
ทีนี้เรามาดูก่อนว่าเส้นที่เราใช้ในหน้า drawing เนี่ยมีสีอะไรบ้างนะคะ แล้วเราต้องการที่จะเน้นตัวไหน
อือหือ ครับ
ให้มันชัดเขาเรียกว่าเน้นลักษณะตัวไหนที่มันอยู่แถบด้านบนหรือว่าอยู่แถบด้านล่างเนี้ยค่ะ
อืม
ตัวไหนจะให้มันชัดกว่ากัน
ครับ
แล้วก็สังเกตสีที่เราใช้ในหน้า drawing เนี่ยนะคะ
โอเคครับ อ่า
จากนั้นนะคะ ถ้าเราจะมาเปลี่ยนสีก็คือให้คลิกไปที่ทางด้านหลังของชื่อ plot style ของเรา
ครับ อ่า
มันจะเป็นตัวเลือกพล็อตแบบนี้อ่ะเริ่มเลยคลิกเข้าไป
ครับ ครับ
ทีนี้มันก็จะมีสี อ่ะสีแบบนี้ให้เราเลือก
ครับ
นะคะ อย่างอ่ะ
แล้วในแบบนี้เราจะเปลี่ยนตรงไหนดีครับไหม
ในแบบคือ
เอออย่างเช่นซูมไปใกล้ๆที่แบบได้ไหมครับว่าอ่าแบบตัวเนี้ยอ่าเราจะเปลี่ยนค่าตัวไหนบ้างเช่นตรงขอบผนังหรือว่าตรงประตูหน้าต่างที่เราจะเน้นอะไรเงี้ยครับ เราดูยังไงดีว่าเราจะอ่าเราจะเลือกสีไหนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่ายกตัวอย่างได้ไหมครับว่าเราจะเน้นสีไหนเป็นพิเศษ
อ๋อ อย่างเช่นในหน้า drawing นี้นะคะสีที่หมายจะเน้นก็จะเป็นในเรื่องของตัวเอ่อเสา
ครับ อ่าโอเคเสา
อ่าเสาแล้วก็พวกเสาเอ็นพวกนี้นะคะแล้วก็ในเรื่องของตัว
โอเคครับ
dimension ต่างๆอ่า
โอเคครับ อ่า เพราะฉะนั้นก็ต้องไปตั้งค่าตรงสีของเสาอ่าโอเคอ่าไปดูกันครับ
ใช่ ก็สีของเสาของหมายจะเป็นสีน้ำเงินนะคะก็คือ
ครับ
color ห้า
อืม เรารู้แล้วว่าต้องไปปรับที่ color ห้านะครับ
ใช่ แต่ทีนี้เอ่อเดี๋ยวหมายขออนุญาตเปลี่ยนเป็น อ่าอย่างตอนแรกนะคะที่หมาย preview ให้ดูก่อนเนี่ยเส้นลักษณะมันจะค่อนข้างหนา เห็นไหมสังเกตไหม ตอนที่ preview ครั้งแรกนะคะเส้นจะค่อนข้างหนาทั้งหมดเลย
ครับ อือฮึครับ
ทีนี้หมายขออนุญาตเปลี่ยนนะคะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ทั้งหมดก่อน
อ่าก็คือให้เส้นมันบางประมาณหนึ่ง
เลือกใช่
ไม่หนามากอ่าโอเค
ใช่ ใช่ค่ะก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะคะก็ใช้วิธีการเลือกเหมือนเปลี่ยน color ค่ะเลือกเหมือนกันก็คือกด shift แล้วก็เลือกอันบนกับอันสุดท้าย
อ่าโอเคครับ
ให้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ แล้วก็เปลี่ยนก่อนนะคะเดี๋ยวมาสังเกตดูอ่ะอันเนี้ยมันก็จะบางลงแล้ว
ครับ ครับ
ไม่หนาเท่าเดิมนะคะ
อืม โอเคก็สะดวกนะครับ
ได้
อ่าถ้าเราจะมาเน้นตรงไหนเราก็มาเปลี่ยนที่เฉพาะสีนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะค่อยมาเปลี่ยนทีหลังนะคะ
อ่าโอเค
ทีนี้หมายจะเน้นในเรื่องของตัวเสานะคะก็จะเป็น color ห้า ก็คือสีน้ำเงิน
อ่าสีน้ำเงินที่เราจะเปลี่ยน
ใช่ก็คลิกเลือกตัวนั้นได้เลยนะคะแล้วก็เข้าไปที่
ครับ
line weight เหมือนเดิมนะคะ
ครับ
ทีนี้หมายจะเน้นให้มันชัดขึ้นก็จะเป็น ศูนย์จุดสองห้า ไปก่อนนะคะเราสามารถคลิกเลือกทดลองดูได้เลยนะคะ
ครับ
คลิกเลือกแล้วก็ save as
อ่าแล้วเสร็จแล้วก็เซฟไปนะครับ
ใช่ save ไปเลยนะคะเราจะค่อยๆเปลี่ยนทีละอันแล้วก็มานั่งดูก็ได้หรือว่าจะเปลี่ยนทีเดียวก็ได้เหมือนกันนะคะ
โอเคครับ
นี้ลองเปลี่ยนอ่ะสังเกตตรง แปลนตรงนี้ค่ะ
อ๋อ
เสาที่เมื่อกี้สีน้ำเงิน อ่ะก็จะชัดขึ้น
อ่ามันก็จะคมชัดมันก็จะหนาขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่มันจะหนาขึ้นนะคะ
โอเคครับ ถึงว่าสิเวลาเวลาผม Plot แบบเลือกเป็นแบบ monochrome เนี่ยมันหนาเท่ากันเลยนะ
ใช่
อ่านะครับโอเคมาเปลี่ยนตรงนี้ได้กันนะครับ
ใช่ค่ะเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะคะ
โอเคครับ
ก็ ในส่วนของตัวเสาเราจะ สองจุดห้า ใช่ไหมคะ ศูนย์จุดสองห้า แล้วก็ในเรื่องของตัวเสาเอ็นก็จะบางหน่อยนะคะแต่เราก็อยากจะเน้นชัดให้มันเหมือนกันนะคะแล้วก็จะเลือกสักประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ก็ได้
อืมครับ
เสาเอ็นก็จะเป็นสีเขียว อ่ะแล้วก็ สีแดงนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการเน้นพวก dimension ต่างๆนะคะก็สัก
ครับ
เอ่อ หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งต่อศูนย์จุดสาม
ศูนย์จุดหนึ่ง อ่า โอเค ให้มันหนาขึ้นมานิดนึงนะครับ มันจะได้ อ่า ชัดมากขึ้นนะครับ
อ่าใช่ค่ะ แล้วถ้าเกิดในส่วนของสีนะคะ ที่เราไม่แน่ใจว่าเวลาที่เราเขียนลงไปเนี่ย สีที่เราใช้เป็นสีอะไร อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแท็บค่ะ
อืม อ่า อย่าลืม
เราก็สามารถ
ครับ อย่าลืมกด apply เนอะ อย่างที่ ไหมบอกนะครับ ก็คือ apply แล้วนำไปใช้นะครับ
ใช่ใช่ค่ะ เวลาที่เรามีการเขียนสีนะคะ ที่นอกเหนือจากสีที่เป็น standard อยู่แล้วนะคะ เราสามารถคลิกแล้วก็เลือก เอ่อ เขาเรียกว่าเลือกดู number สีตรงนี้ได้เลยนะคะ ในส่วนของตัว
อ๋อ
property
ครับ
มันก็จะบอกรายละเอียดว่า color ที่เราใช้ตรงนี้เป็นสีในส่วนของตัว number เท่าไหร่
หมายเลขอะไร อ่า โอเค จะได้ไปเปลี่ยนถูกเนอะ
ใช่ใช่
ครับ
อ่ะ เสร็จแล้วก็เข้าไปที่ plot ต่อเนาะ
โอเคครับ
ก็เข้าไปที่ในส่วนของตัว plotter เหมือนเดิมนะคะ อย่างอันเนี้ยหมายใช้เป็น สามสิบสี่ ใช่ไหม
อ่า ใช่ สามสิบสี่ ครับ
สิบสี่
อ่า ก็ต้องมาดูหมายเลข สามสิบสี่ ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะเป็น
อ่าโอเค
ตัว color สามสิบสี่
เราค่อยมาปรับความหนา
ใช่แล้ว
โอเคครับ
นะคะ อ่ะ แล้วก็ save and close ไปได้เลยนะคะ แล้วก็ลอง preview ดูอีกทีว่ามันตรงตามที่เราต้องการไหม
อ่า โอเค ได้แล้วครับ สวยเลยเหมือนกันนะครับ อ่า สังเกตว่าเสาก็จะโดดเด่นขึ้นมา แล้วก็น้ำหนักเส้นของ Dimension ก็หนาขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ อ่ะ จากนั้นนะคะ เราจะกด plot เลยก็ได้ หรือว่าเราจะตั้งในส่วนของตัวสเกลตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ
อ่า ครับ
ทีนี้ ไหมมีในเรื่องของตัว template มาด้วยนะคะ
ครับผม
ตัว template ตรงนี้ค่ะ ถ้าเกิดท่านใดมี template เป็นของตัวเองนะคะ ก็สามารถนำมาใช้งานในส่วนของตัว GstarCAD ได้เลยนะคะ คือ Copy ปกติแหละ
ครับ
ถ้า template ของเราเป็นไฟล์ CAD ปกติก็เปิดเหมือนเดิมนะคะ
อืม
แต่ถ้าในส่วนของตัวท่านใดนะคะ ที่อยากได้ template ตัว GstarCAD ก็จะมีในเรื่องของตัวไฟล์ template ให้ด้วย
อ๋อ มี มี template แถมให้ด้วย
ใช่
โอเค เยี่ยมเลยครับ อย่างนั้นก็ไม่ต้องไปนั่งหา template แล้วนะครับ
ใช่ ตรงนี้ก็สามารถเลือกใช้งานได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ open มา
โอเคครับ
แต่ว่า template ตัวนี้มันจะอยู่ในหน้า Layout นะคะแต่ถ้าพี่อยากจะใช้
อืมครับ
template เนี่ยไปที่หน้าโมเดลก็สามารถ Copy นะคะ เปลี่ยนเข้าไปหน้าโมเดลแล้วก็ Ctrl V วางได้เลย
อ๋อ คือ คือมีทำ ทำได้ทั้งสองแบบเนอะ แล้วแต่
ใช่
อ่า ทาง ผู้ใช้งานนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเค
ก็ตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนนะคะ ตรงนี้จะเป็น attribute box นะคะ เพราะฉะนั้นพี่สามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะพวกรายละเอียดต่างๆข้างใน
อ่าโอเค โอเค ถามนิดนึงครับ ถามเผื่อเพื่อนๆหรือ อ่า พี่ๆที่เขามี template อยู่แล้ว เราสามารถเอา template ที่เขามีอยู่แล้วเนี่ย เข้ามาใช้ได้ไหมครับไหม
เข้ามาใช้ได้ค่ะ ก็คือถ้า เอ่อ template อยู่ในหน้า drawing ปกติก็ copy เข้ามาได้เลยนะคะ
ครับ อืม โอเคครับ โอเคได้โอเค work เลยนะครับคราวนี้ถามเสริมนิดนึงครับว่าอ่าตรง plot style จำได้ไหมครับตรงตรง
ค่ะ
plot style ที่เราเข้าไปตั้งค่าสมมุติว่าเราเขียนแบบในเครื่องนี้นะครับ เขียนไว้แล้วตั้งค่าน้ำหนักเส้นไว้แล้วที่เป็นนามสกุล .ctb สมมติว่าเราอาจะส่ง plot style น้ำหนักเส้นนี้ที่สวยๆเนี่ยที่เราตั้งค่าไว้แล้วเนี่ยส่งไปให้อีกเครื่องหนึ่งอันนี้สามารถทำได้ไหมครับ
อ๋อสามารถทำได้ค่ะ เพราะว่าเวลาที่เรามีการ plot style ออกไปแล้วเนี่ยเอ่อเขาเรียกว่าอะไร ตั้งค่า plot ไปแล้วเนี่ย มันจะออกมาเป็นไฟล์ .ctb นะคะ
ครับ
ไฟล์ตัวนี้จะอยู่ตรงเอ่อ plot style manager
อ่าครับ อ่าแสดงว่ามันก็ save style ของเราไว้แล้ว
ใช่ค่ะ
อ่าสามารถ Copy ไปวางไว้ที่เครื่องอื่นก็ได้ที่เราต้องการจะพลอตใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตรงนี้ค่ะเป็น plot style ที่ใหม่มีการสร้างไว้นะคะ ก็จะมีทั้งในเรื่องของตัววันที่แล้วก็เวลาที่สร้างไปนะคะ
โอ้ ครับ
ตัว plot style ตัวนี้สามารถใช้ได้กับทั้ง GstarCAD แล้วก็ตัวโปรแกรม CAD อื่นๆได้เลยนะคะ
ครับอ่ะถามตรงๆครับใช้กับ AutoCAD ได้ไหม
ได้
จริงนี่โอ้โอเคงั้นถ้าเราเอาไฟล์ plot style จาก AutoCAD มาใช้ใน GstarCAD ก็ได้สิครับ
ก็ได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าเขาจะดูในเรื่องของตัวนามสกุลนะคะ
โอเค โอเคครับอย่างนั้นก็ทำงานข้ามโปรแกรมได้เนาะนะครับเรา Copy ตัว Plot Style มาใช้ในเครื่องอื่นๆก็ได้นะครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับอ่าโอเคงั้นก็ได้เทคนิคในเรื่องของการตั้งค่า Plot Style นะครับ อ่าวันนี้ผมก็รู้บางเทคนิคนะที่แบบเฮ้ยเป็นเทคนิคสำหรับการตั้งค่าน้ำหนักเส้นเลยดูง่ายดีนะครับ โอเคนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ขอบคุณน้องใหม่มากนะครับที่มาแชร์เทคนิคสำหรับการอ่าพลอตแบบนะครับให้สวยแล้วก็จบงานได้นะครับ อ่าอันนี้ก็มีเสริมเทคนิคในเรื่องของอ่าการเขียน grid ด้วยนะครับซึ่งอันนี้โอเคมากเลยนะครับอ่าสำหรับอ่าท่านใดนะครับสนใจในส่วนของโปรแกรมนะครับทดลองใช้งานสามารถดาวน์โหลดนะครับได้จากลิงก์นะครับด้านบนได้เลยนะครับเห็นมีพี่เขาบอกว่าอ่าอยากทราบเทคนิคการทำเขียนแผ่นคลี่นะครับโอเคเดี๋ยววันหลังนะครับอ่าเดี๋ยวจะให้อ่าทางเจ้าหน้าที่เดี๋ยวเช็ค อ่าตัวข้อมูลมาให้นะครับเดี๋ยวทำเรื่องแผ่นคลี่มาแชร์กันนะครับว่าทำยังไงได้บ้างนะครับ โอเคขอบคุณมากนะครับ นะครับ โอเคนะครับในส่วนของวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับใหม่มากเลยนะครับที่มาแชร์เทคนิคดีๆให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ สำหรับนะครับช่องทางการติดต่อนะครับสามารถติดต่อเราได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น AppliCAD Manufacturing นะครับหรือว่าเป็นในส่วนของ ไลน์ แอด นะครับ at applicad dot mi นะครับ อย่าลืมนะครับ มี at ด้านหน้าด้วยนะครับ Youtube นะครับ applicad dot อ่า applicad mi นะครับ หรือเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์สอง เจ็ดสี่สี่ เก้าหกหกเก้า นะครับ ก็ถ้าใครมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำนะครับ อยากดูฟีเจอร์ต่างๆ หรือว่าต้องการทำคำสั่งแปลกๆ หรือช่วยในการทำงานเนี่ย ก็สามารถแชร์หรือโพสต์เข้ามาได้นะครับ ก็ยังไงก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ครั้งหน้าพบกันใหม่นะครับ กับรายการ CAD วันละคลิปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ